ตอนนี้อยู่ที่โชว์รูมอีซูซุเมโนนะครับกำลังจะเดินทางไปหาคุณลูกค้านะครับ ไปกับเจ้ารถทดลองขับของโชว์รูมเรานะครับ เดี๋ยวไปพบกันนะครับ เดี๋ยวเดินทางกันเลยนะครับ ไปกับเจ้า isuzu mu-X นะครับ ตอนนี้ก็มารับจองครับผมมาอยู่กับเจยุนะครับ
จ้ะ
เจยุครับวันนี้จองรถรุ่นไหนนะครับ
อ๋อ isuzu mu-X Elegant ค่ะ
ครับเป็นสีอะไรนะครับผม
สีขาวมุกค่ะ
ครับถ้าไฟแนนซ์จัดนี้พร้อมรับเลยใช่ไหมครับ
พร้อมรับเลยค่ะ
โอ้ครับเจ้าของธุรกิจนะครับค้าขายนะครับ
ค่ะ ค่ะค้าขายค่ะ
นี่คันคันที่เท่าไหร่นะครับนี่
อ๋อ ที่ออกมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่ออกมา
อ๋อคันที่สองแล้วค่ะ
คันที่สองนะครับ
ค่ะ
ครับผมโอ้ดีนะมีแต่คันล้านขึ้นเลยนะโอเคครับ
ค่ะ เพราะว่าใช้แล้วดีค่ะ
ครับเดี๋ยวรอรับรถเลยนะครับผม
ค่ะรอรับรถค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะครับนี่ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับนี่ครับผม รับจองแล้ว ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ